พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
คำคล้องจอง และคำขวัญ คำคล้องจอง คือคำที่มีเสียงสัมผัสกัน มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง คำในมาตราแม่กอกาที่ประสมสระเดียวกัน เช่น พา ฟ้า โด โบ ไก่ ไม้ สอง คำในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกัน และประสมสระเดียวกัน เช่น นัด ชัด แสง แจ้ง เพรียน เรียน คำคล้องจองแบ่งได้ตามจำนวนพยางค์ คือ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ เช่น ตา ผ้า กุ้ง ยุง เจิม เติม คำคล้องจองสองพยางค์ พยางค์ที่สองของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำต่อไป เช่น ยิ้มแย้ม แจ่มใส ร่วมด้วย ช่วยกัน คำคล้องจองสามพยางค์ พยางค์ที่สามของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำต่อไป เช่น อ่านหนังสือ คือปัญญา คำคล้องจองสี่พยางค์ พยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำต่อไป เช่น กินอาหารดี มีอายุยืน ฉันเป็นนักเรียน หมั่นเพียรทุกวัน คำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หลักการเขียนคำขวัญต้องเป็นข้อความสั้นๆ อาจแบ่งเป็นวรรค และมีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่าย และไพเราะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ประหยัดน้ำสักนิด ช่วยต่อชีวิตยาวไกล ปลูกป่าคนละต้น ช่วยพ้นโลกร้อนนะครับ